ความปรารถนา อันท่านปรารถนาแล้วจงสำเร็จโดยฉับพลัน ความตั้งใจ อันท่านตั้งใจแล้วจงสำเร็จโดยฉับพลัน ความดำริอันท่านดำริแล้วทั้งปวง จงเต็มบริบูรณ์สมบูรณ์ เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ เหมือนแก้วมณีโชติอันสว่างไสวควรยินดี ดังบาลีสุภาษิตว่า อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ เป็นอาทิ จะทำงานทำสิ่งใด ตั้งใจเถิด แล้วจะเกิดผลดีมีสุขสันต์ ใจมุ่งหมายมุ่งมั่นมุ่งฝ่าฟัน ใจมุ่งมั่นตั้งใจ จะได้ดี